แม่เหมียวพามาเบิงแฟนเก็บมันฝรั่งจ้า สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้แฟนเพิ่นเก็บมันฝรั่งแม่เหมียวก็เลยพาออกมาเบิงจ้ะ ตอนเช้าเพิ่นตัดหญ้าจ้ะ พอตัดหญ้าแล้วเพิ่นเห็นต้นมันฝรั่งมีแต่หญ้าแล้วก็มันตายมันเฉาตายแล้วเพิ่นก็เลยตัดต้นออกหมดเลยจ้ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มาเก็บมันฝรั่งจ้ะ ทั้งหมดมีสองแถว สองแถวกว่าๆนะคะฮอดต้นตรงไม้นี่จ้ะ เพิ่นก็สิเก็บไปจนหมดเลยจ้ะ อืม น้องแม่เหมียวพาเบิ่ง ปกติแล้วเวลาเฮาอั่นถอนนี่ก็จะถอนตามต้นขึ้นแล้วก็จะเคลียร์หา พอดีฝนตกคักจ้ะน้ำท่วม น้ำท่วมจนดินจนต้นเน่าหมดจ้ะ ก็เลยเป็นแบบนี้เพิ่นเลยตัดต้นออกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะค่อยเก็บไปแบบนี้ นี่เพิ่งเก็บมาได้นิดเดียวนะคะ ก็ได้หลายอยู่จ้ะ พอเก็บแล้วก็สิเอาไปไว้อยู่ในโรงรถหลังหลังบ้านนะคะ มันจะมีความเย็น เราเก็บไว้กินได้นานจ้ะ ถ้าเป็นหม้องเขาเจ้าทำขายปลูกขายเขาเจ้าจะทำเป็นห้องใต้ดินจ้ะ เพื่อที่จะเก็บไว้ไว้ขายนานๆจ้ะ ของซุมแม่เหมียวบ่มีห้องใต้ดินก็ไปเก็บไว้โรงรถเอาจ้ะ แต่เพิ่นก็หนาวอยู่ เย็นอยู่จ้ะ อยากเก็บซอยเพิ่นจ้ะ ถ้าเป็นดินร่วนๆดินซุยๆนี่ จะเก็บม่วนๆจ้ะ เพราะว่าอันนี้ฝนตกห่ำเพิ่น แล้วดินน้ำท่วม ดินเลยเป็นดินเหนียว โอ้ยสามหัวเลยจ้ะ <laughs> นี่นี่ พวกแม่เมียจะปลูกแบบนี้ทุกปีนะคะ ปีละแถวสองแถว แฟนเพิ่นปลูกของเพิ่นแบบนี้เพิ่นกินเนาะ คันมันฝรั่งเราปลูกเองแบบนี้ มันก็จะก็สิดีใจแม่จ้ะ จริงๆแล้วซื้ออยู่ห้างก็บ่แพงนะคะ มันฝรั่งกิโลละยูจั่งซี้ แต่ว่าเราปลูกเองเราก็ดีใจ แล้วก็ปลูกง่ายพร้อมจะซื้อพันธุ์มา มาเหน็บเหน็บลงดินก็ได้กินนะจ๊ะ นี่จ้ะ เนี่ยเราเก็บ เออเนาะ มาเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่ หลายหลายจ้ะ ปีที่แล้วฝนบ่ ตกหนักขนาดนี้เด้อจ้ะดินซุยดีๆเก็บม่วนๆจ้ะ แป๊บเดียวได้หลายละ ดูเบิ่งได้ค่ะ เบิ่งเนี่ยนี่ จุ่มเดียว จุ่มเดียวจุ่มเดียวตรงนี้ นี่ค่ะ มีอีก อืมนี่แหละค่ะ มีต้นเพิ่นจะอยู่ตรงนี้จ้ะ เราขยันปลูกของเราเองเราก็ขยันเก็บของเราจ้ะ แม่เหมียวบ่ค่อยได้มาเก็บนำเราปานใดดอกจ้ะมีแต่เราล่ะเก็บเอง ดินมันบ่ร่วนซุย มันติด หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ <laughs> เห็นบ่คะ นี่ นี่ค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ ขุดคือขุดมันแก้วบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่งมีแดดนะคะมื้อนี้ฝนตกมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เพิ่งมีแดด เพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าแล้วก็ตากแบบนี้จ้ะ แต่มันก็คงจะบ่อากาศร้อนไปกว่านี้ละจ้ะ มีแต่จะหนาวแล้วกลางคืนใกล้จะติดลบแล้วจ้ะ ถ้าตรงนี้แม่เหมียวใส่ที่มันเป็น ที่มันเป็นอันเครือไหมคะ อันมันฝรั่งเก่ามันเหลือ แล้วบัดนี้มันเลยเป็นยอดเป็นเครือ ก็เลยเอามาลองปลูกปีแรก เกิดอยู่จ้ะ จ้ะ กระดกอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ใส่อันเครือเพิ่นปลูก ดกอยู่นี่ พอเวลามันฝรั่งเหลือเอาเอาไว้ในลังสิมันก็สิเป็นยอดเป็นเครือออกไหมจ้ะ ก็เลยเอามาลองปลูก ว่าเบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งค่ะ ขุดมาจนจะสุดสายแล้วนะคะ
ตอนนี้แฟนได้เก็บมันฝรั่งมาได้เต็มลังแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็สินำไปล้างนะคะนำไปใส่ตะแกรงแล้วก็เพิ่นจะฉีดน้ำล้างให้สะอาดจนขาวนะคะ แล้วจากนั้นก็ค่อยจะผึ่งไว้จ้ะ ผึ่งไว้ให้เพิ่นหมาดๆแล้วค่อยจะเก็บใส่ลังใส่กล่องเข้าไปไว้ในโรงรถนะคะ ในโรงรถบ้านแม่เหมียวจะมีอากาศเย็น เพิ่นก็เลยจะเก็บได้นานจ้ะ อ่าต่อไปนี้แม่เหมียวกับแฟนก็สิซอยพากันเก็บจนแล้วหมดนะคะ แล้วก็จังจะได้หยุดทำค่ะ คลิปนี้ก็อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ แม่เหมียวกับแฟนขอเก็บมันฝรั่งต่อไปจนเสร็จก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ